วิธีเช็คเครดิตบูโร ที่สะดวกเช็คง่าย และฟรีค่าใช้จ่าย แถมทั้งรู้ผลไวใน 15 นาที การขอเครดิตบูโร ทำเพื่อเป็นการวางแผนการเงินของเราล่วงหน้า เพื่อทำการขอสินเชื่อได้ผ่านได้อย่างง่ายนั่นเอง อีกประเด็น เพื่อให้เราได้ดูว่า เรามีหนี้งอกใหม่หรือไม่โดยที่เราไม่ได้กู้ และมีหนี้คงค้างการชำระหรือไม่ตรงไหน ซึ่งจะได้รีบเคลียร์ให้หมดสิ้น และหนี้ทั้งหมดจะได้เป็นศูนย์ วิธีตรวจเช็คเครดิตบูโรที่ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถทำได้ที่ไปรษณีย์ทุกสาขาใกล้บ้าน แบบฟรี จะมีอยู่ในรูปแบบของข้อมูลสรุปย่อ และหากว่าต้องการรูปแบบที่มีรายละเอียดมากกว่านี้ ต้องใช้บริการแบบมีค่าใช้จ่าย ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 150 บาท